มาดูกันดูเด็กดูเด็กบิดขี้เกียจขนาดไหนอ้า ว้ายน้องเฟิร์สบิดขี้เกียจอีกแล้วนะลูกฮะ ว้าย โอ้ยดูเพื่อนนอนโอ้ยมีความสุขจริงนอนบนตักยายเนี่ยอย่าบอกนะติดตักยายแล้วเหรอลูก ว้ายว้าย หมาน้อยดูดูดู อย่าให้เขาได้ร้องนะอย่าให้เขาได้ร้องนะ ความน่าเกลียดน่าชังของเด็กทารก นี่ มาดูความน่าเกลียดน่าชังของน้องเฟิร์สนะลูกนะ เอ้ยนอนยิ้มก็ได้ เผอิญมีแม่ซื้อมาเล่นด้วยนะลูกเนาะ นี่ ตัวน้อยของยายมีแม่ซื้อมาเล่นด้วย ก็เลยนอนยิ้มอยู่กับแม่ซื้อ อ่า แม่ซื้อใจดีมากเนาะ แม่ซื้อชอบเล่นกับน้องเฟิร์สเนาะ อ่า ใช่ไหมลูกอ่าอ่า ว้าย นอนถอนหายใจด้วย แปดเนาะ ขอบคุณ เออ อืมเนาะ โอ้ มองหาแม่ซื้อเล่นละเซ่ใช่ไหมหาคนเล่นด้วยละเซ่เหรอลูก ว้ายดูอาเอ้ย หาโอ้ย อ๋อ จะอึหรือเปล่าเนี่ยจะอึหรือเปล่าเนี่ยจะอึหรือเปล่าได้เวลาอึเลยนะดูทำหน้าดูทำหน้าได้เวลาอึแล้วเออ เออเออ เออ เออ โอ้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 เอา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  อายา เป็นไรครับอืมบิดขี้เกียจหรือบิดอะไรลูกฮะบอกยายสิอุ้ยบิดขี้เกียจหรือบิดขี้เอ่ย ฮะหมาน้อยยายจะขี้หรือเปล่าจะอึหรือเปล่าเนาะอึไหมอึไหม อึไหมลูก หืมอึไหม จะอึเปล่าว่าคนเก่งยาย จะอึหรือเปล่าครับโอ้ยหาวหาวหาวเอ้ยนอนกี่รอบกี่รอบก็หาวเนาะ ว้า ยอ้ายบิดขี้เกียจอัว อ้าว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  อ้าวยังไงกับชีวิตดีวะ จะเอายังไงกับชีวิตดีวะ วันนี้อารมณ์ดี วันนี้ไม่กวนเลย เช้านี้ตื่นมาน้องเฟิร์สไม่กวนเลย สงสัยจะอึแน่เลยเนาะ เฮ้ยอารมณ์ดีไม่กวนยายเลย ตื่นเช้ามาดูหน้าเต้นหน้าเหรอเนี่ย ไม่หน้าเป็นจระเปาขนาดเนี่ยว่าไอ้ดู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 หน้าคาบนมเลย อะไรติดปากว่ามีคาบนมด้วยว้ายเฮ้ยอึละอึละอึละโอ้ยวันนี้อากาศสดชื่น ไม่กวนเลย นอนนิ่งเลยว้ายมีคราบนมอยู่ที่ปากด้วยดูปาติโต เนาะ แน่นอนจริงๆเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าเรากินนมเนาะลูกเนาะ เนาะเอ้ย เดี๋ยวเตรียมตัวอาบน้ำได้แล้ว ยังไม่อาบน้ำเช้าเลย จะหลับอีกแล้วน้ำยังไม่อาบเลยเนี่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 ย